กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะ
เฮ้ยป๊าป๊ากำลังเปลี่ยนร่าง
เป็นแมว
ทำไมป๊าป๊ามีแต่หางเลยคะ
อ้าวทำไมหนูเห็นมันมีตัวด้วย
อ่ะ แย่แล้วฮึบฮึบ ป๊าป๊ายังไม่เปลี่ยนร่าง
เร็วอันนั้นเสีย Robux นะคะป๊าป๊า
เสีย Robux เล่นไม่ได้ใช่ไหมเอาลิลี่ก็มีแต่หางค่ะ
หนูมี
อ๋อเกมมัน bug แน่เลยมันยังโหลดไม่เสร็จค่ะ
มาขยับตัวไปเลย
ขยับตัวไปเลยเหรอคะ เฮ้ยนี่เหรอครับเป็นแมวต้องคุยกับแมวก่อนแล้วก็ talk โอ้ talk ต้องเสีย Robux ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยป้ากลายเป็นแมวแล้วพอไปคุยกับเขา กลายเป็นแมวกลายเป็นแมวกลายเป็น
โอ้ my god หนูโดนหมาชิบะทำร้ายค่ะ
แมว Popcat Popcat
หนูก็กลายเป็นหมาแล้ว
เดี๋ยวป๊าป๊าซ้อมๆก่อนเอาลิลี่ลิลี่ไปไหนเนี่ยนี่ไงป๊าเจอลิลี่แล้ว
นี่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 แมว
ไหนลิลี่มายืนยืนมายืนคู่กันหน่อยสิ
ป๊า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 
ไปทางไหนคะมายืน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 
ตามตามหนูมาตา
ไหนมายืน อ่ะป๊ามาแล้วเนี่ยมายืนคู่กันสองคน
ตาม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 นี่เร็วเร็
ป๊า เอ้ยกุญแจกุญแจป๊าป๊าเจอกุญแจแล้ว
ว
pick up
ไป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 เร็ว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 
เอาไปตรงไหนไปตรงไหนคะ
นี่ค่ะแม่กุญแจแม่กุญแจไปเลย
แม่กุญแจแม่กุญแจไขเข้าไปเลย
โอเคบ้าบ้าลืมกดกุญแจ
เอาต้องกดเบอร์หนึ่งออกมาก่อนเอาไขเข้ามาแล้วค่ะมาเจอใครคะเนี่ย
เพื่อนแล้วก็แล้วก็เข้าไปบ้าบ้าดูเข้าไป
เจอเพื่อน ต่อไปเดินเข้าไปเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยลิลี่
จะเสียอะไร
หมาตาแดงเลยเหรอคะนี่มันชิบะดิคะ
ฮะ
ชิบะชิบะชิบะอินุ
อี
ไม่ใช่นะมันเหรียญ
วัด
เอาลิลี่ทำไมถือกุญแจอยู่ป๊าป๊ากุญแจหายไปแล้ว
เอาหนูแสดงว่าหนูขายมาแล้วสิเอา
เฮ้ยลิลี่ป๊าป๊าตกลงมา
เอาสวยแล้ว
สวยแล้วเออ
เออ
อ๋อมันยืนนานไม่ได้เหรอคะ
เอาสวยแล้วสวยแล้วเออ
ป๊าป๊าต้องวิ่งหากุญแจใหม่อีกรอบใช่ไหม ป๊าป๊าไป
ไม่ไม่ตอนเลย
ป๊าป๊าไปหยิบไปหยิบหยิบแจมาแล้วป๊าป๊าไปหยิบแจมาแล้วป๊าถือกุญแจมาแล้ว
เอา
ไขกุญแจอ่ะลิลี่มาป๊าป๊าไปแล้ว
ไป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 
ไปกันไปกันไปกันโอ้ยชิบะตาแดง
ชิบะตา ชิบะไปโกนใครมาแล้ว
ชิบะไปกอดใครมา
ชิบะไปโกน
ว้ายป๊าป๊าอีกแล้วว้ายอีกแล้ววิ่ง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 ขึ้นวิ่งขึ้นไต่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 
เอา ไอ้แล้วเหรอ โธ่ เว้ยปะปะกาขึ้น
เอ้าป๊าป๊าขึ้นผิดเสาด้วยค่ะ
มามามาปะปะก็เสียสละอะไร
ป๊าป๊าไม่เออป๊าป๊าไม่เสียสละป๊าป๊าปีนใหม่โอ้ป๊าป๊ารอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ยตื่นเต้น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 
ถ้า ถ้าโดนปะ เร็ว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 ว้าวว้าวว้าว
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ๊บโอ๊บว้าวอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ
ถ้าโดนปาดมันจะตายนะคะ
จะโดนป่ามันจะตายแล้วปีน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 
ไม่ปิดฟัน
ปีนปิดฟังด้วยโอ้โหแม่เจ้าปีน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 โอ้โห
แม่เจ้า
โอ้ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
แม่เจ้า
แม่เจ้าแม่เจ้า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้น
โอ๊บโอ๊บเอาอีกแล้วค่ะป๊าป๊าเอาอีกเออ
โอ้โหแบบ
ทำไมมันเกินตลอดเลยครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอาเอา
เราจะไปช่วยลูกแมวเลยนะคะตรงนี้
ลิลลี่จะไปช่วยทำไมแล้วคะ
ใช่
ป๊าป๊าต้องใช้ skill obby ขั้นสูงสุดของป๊าป๊าแล้วค่ะ
หนูใช้มันแล้ว
ต้องใช้ skill ต้องเปิด
บาบาลิลี่เปิดใช้เข้าไปแฮะแล้ว เอ๊ะ
เออ
เอื้อ
ลิลลี่
เฮ้ยลบลบแบบนี้จะ
ต้องหลบแบบดิจิตอลเลยค่ะ
หัวแบบเป็นจอดออดแถมออดน่องแบบต่างหาก
ป๊าป๊าต้องใช้ skill ขั้นสูงสุดโอ้
อุ้ยอีกนิดเดียว หนูใช้เปิดหนูเปิดก่อนใครเลยอุ้ย
เออ เออ เปิดเปิด ulti obby
เปิด
เปิด ulti obby เปิด ulti obby อ๋อ
อันนี้เกินแล้วนะคะ โดย
โอ้ลิลลี่โอ้มันมีอันที่เหยียบไม่ได้ด้วยเหรอคะมันมีอันที่เหยียบแบบมีระยะเวลากำหนดด้วยเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะหนูลืมบอกไป
เออลืมบอกไปใช่ไหมคะ
วายสวยแล้ว
โอ้ป๊าป๊าคล่องแล้วป๊าป๊าคล่องแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะกินมือป๊าอย่าเพิ่งจะกินมือป๊า เดี๋ยวอย่าจะกินมือป๊าเนี่ยป๊าป๊าจำได้แล้วอันใหญ่อันอันใหญ่เนี่ยห้ามเหยียบ อย่าอย่าแก้จี้ป๊า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้ยวิ่ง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  ตาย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  ป๊าป๊าตามตูดลิลลี่มาแล้วค่ะ
ฮึบเว้ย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 
วอเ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 อ
เว้ยกระตก เว้ยอะ
มาตามตูดลิลลี่มาแล้วค่ะ
เอากระตก เว้ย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  โอ้
ไปไหนคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสะกิดป๊า โอ้ยเฉียด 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 โอ้ยเฉียดโอ้ยเฉียดโอ้ยเฉียด แฟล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 เอ้าแล้วกดกุญแจยังไง แมวช่วยแมวได้แล้วค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งป๊าป๊าอย่าเพิ่ง
เอาป๊าป๊ายืนรอป๊าป๊ายืนรอลิลลี่
ตอนนี้หน่อยหนูไม่หนูไม่ถนัดตอนนี้
ช่วยแมวช่วยแมว ไม่ขนาดนี้ป๊าป๊าป๊าเข้าไปยืนรอข้างในกรงเลย ลิลลี่ออกมาหรือยัง
แล้วขังตัวเองด้วยเลย
แล้วกดกดขังกดขังตัวเองได้ด้วยเหรอคะ
นะคะใช่ค่ะ
แบบ ไม่ได้ค่ะ ลิลลี่มาถึงหรือยัง iPad มันช้าใช่ไหมคะมันเลยกระตุก
ก็
แล้วใน iPad เครื่องใหม่แล้วค่ะ
โอ้มาให้แล้วเขาไปละ
มันหมดเวลาค่ะ เฮ้ยมีดาบด้วยเหรอครับมันคือดาบอะไรครับ
อุ้ย
โอ้ต้องเสีย Robux
ช่วย ไอหมาบ้า
ป๊าป๊าวิ่งตามป๊าป๊าวิ่งไปหาลิลลี่อีกรอบแล้ว
มันช่วยแมว
เราไปช่วยแมวกัน เอ้า มันมีหมาด้วยเหรอคะในด่านเนี้ย
ไม่ใช่นะคะเพื่อนบอก
โธ่เอ้ยป๊าป๊าไม่เห็นว่ามีหมา
ไอหมาชิบะ
หมาชิบะต้องทำยังไงถ้าเจอหมาถ้าถ้าเจอหมาชิบะ
ถ้าเจอหมาแล้วต้องเอา
ต้องจุกหลบใช่ไหมคะ
จูดสิคะ
จุกสิคะ
ว้าว
จุกหลบสิคะ
โอ้ยโอ้ย
จุกหลบสิคะ
โอ้ย
เอ้าไขไม่ได้เหรอคะ เอาแต่แต่ละดอกมันไม่เหมือนกันด้วยเหรอคะ อ๋อให้ดูสี เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรคะเนี่ย
ป๊าป๊าเข้าไปจากโอ้ เดี๋ยวหนูบอกค่ะรอหนูก่อน
ได้ครับ
โอเค หนูไม่เอาแล้วอันนั้นน่ะหนูไม่เอาแล้วหนูบอดไม่โอเคก็ได้ลูกหนูริสตัน
มันคืออะไรคะเนี่ยให้ป๊าป๊ากระโดดลงไปในน้ำเลยไหมครับ
ไม่ค่ะป๊าป๊ารอหนูก่อน
ลิลลี่เสียชีวิตเลย ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ารอป๊าป๊ากระโดดลงไปแล้วนะ
เอ้ย
กระโดดลงไปไม่ได้ด้วย ป๊าเป็นแมวที่ถือกุญแจ ลิลลี่อยู่ด่านไหนเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าไปเล่นกับลิลลี่ดีกว่า
ด่านแรกเลย โอ้โห
เอาป๊าป๊าลงมาทำไมเนี่ย เรียบร้อยเลยค่ะโหมันมีหมาว่ายน้ำด้วยเหรอคะ ป๊าป๊าจะกลับไปหาลิลลี่ได้ไงคะเนี่ย
หนูไม่ต้องดุดันไม่เกรงใจ
ดุดันไม่เกรงใจใครว้าเจอหมาเลยค่ะ
ใคร เขาโตจะ โอเคมา มาแล้วโอเคพอบ้าอยู่นะหนูช่วยแล้วหนูจะไม่ผ่านแล้วนั้นนะเราค่อยไปทีหลังแล้วกัน
ที่ด่านป๊าป๊ามาตรงด่านหมา
ตุตานไม่แย่ใจใครเลย
โอ้มันมีเป็นเป็นปลาค่ะ ป๊าป๊าเห็นแล้วตัวมันเป็นปลา ตัวมันเป็นปลาลิลลี่ปลาเห็นลิลลี่แล้ว ตัวมันเป็นอ๋อมันกินปลาเปล่า เราต้องทำยังไงเราถึงจะผ่านคะ
อันนั้นหนูจะไม่ผ่านนะคะดาวกุญแจสีม่วง
ว่ายว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำลงมาให้ต่ำที่สุดว่ายน้ำลงมาให้ต่ำที่สุดเฮ้ยมันดูดมันดูดป๊าป๊า
แล้วก็เดี๋ยว ไม่เป็นอะไร
ต้องทำยังไงถึงจะผ่าน
ก็แค่ลงแบบ
ต้องทำยังไงถึงจะผ่าน ต้องไปข้างๆหรือเปล่าไปข้างๆ โอ้จมน้ำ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 
เลยโอ้ยมัน มันกินหนู
เออ เราต้องเราต้องลงไปลึกๆเราต้องลงไปลึกๆ
ป๊าป๊ามันกินจริง
โอ้เราต้องลงไปลึกๆเราต้องลงไปลึกๆเฮ้ยรอดแล้วค่ะ
ป๊าป๊ามันกินนี่ตลอดเวลา
ลิลลี่ต้องมาทางซ้ายสุดค่ะ มาทางซ้ายสุดได้ไหมอู้เขาว่ายน้ำขึ้นมาแล้ว เออเอ้าป๊าป๊ากลับมาที่เดิม เจอหัวหมา หัวหมาแล้วเป็นหัวหมูโอ้โหมีมีแต่หัวหมา ป๊าเห็นตูดลิลลี่โอ้โหป๊าเรียบร้อย มันต้องไปยังไงครับเนี่ย
เขาให้มาเขาให้หาแมวถึงเจ็ดตัวให้เจอค่ะ
โอ้มันมีกระแสน้ำอยู่ เราต้องว่ายตามกระแสเราต้องว่ายหลบกระแสน้ำลิลลี่ ป๊าป๊าเข้าใจแล้ว
เว้ยลิลลี่จะช่วยแมว
ไหนช่วยแมวตรงไหนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมีกระแสน้ำอยู่ข้างล่างเราต้องว่ายน้ำขึ้นมาข้างบน
พับแคท อืมอืมเห็น
ให้เหนือให้เหนือกว่ากระแสน้ำนะเราจะได้ไม่โดนกระแสน้ำ
โอเคป๊อปแคททำมาช่วยแกแล้ว
โอเคโอเคป๊าป๊าว่ายมาแล้ว
พาป๊อปแคทไปจมน้ำหน่อยสิ
พาป๊อปแคทไปจมน้ำเลยเหรอคะ
โอ้ว้ายป๊อปแคท
ไอ้ลิลลี่ไปไหนลิลลี่เอาแมวลิลลี่เอาแมวมาจากไหนอะ
ป๊อป เอาแมวมาจากข้างบน
เออเดี๋ยวป๊าขึ้นไปเอาบ้างลิลลี่รอป๊าด้วยชี
พาแมวไปจมน้ำ
อ้าเจอแมวแล้วค่ะ ป๊าช่วยแมวมาก่อนแมวมา จับแมวมาเลย
เลยค่ะ
<laughs> จับแมวมาแล้วครับแมวลงน้ำผมมาลิลลี่มานี่ป๊าป๊าถือแมวมาแล้วค่ะเขาบอกเขาบอกให้ไปทางนู้น
ปิ้วปิ้ว โอเค
แล้วเราเราจะไปทางนู้นยังไงคะ
ขึ้นไปสิคะขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นไปไหนเขาบอกให้ว่ายมาทางนี้
ไม่
นี่โอ้ว่ายขึ้นว่ายขึ้นข้างบนต้อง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 ว่ายหลบกระแสน้ำก่อน โอ้โอ้ว่ายหลบกระแสน้ำ
ไม่ใช่ เขาเขามีประตูสีฟ้าอยู่ให้
ประประประตูสีฟ้าอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงกอนแมวเลย
กรงแมวเลยเหรอคะ
มาตัวที่นอนให้ค่ะ
หมายถึงให้ป้าว่ายกลับไปที่เดิมเหรอคะ ให้ป้าว่ายกลับไปที่เดิมแล้วขึ้นไปตรงกรงแมวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนแมว
ป้าป้าว่ายขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะผ่านด่านเลยเหรอคะ
อืม
อ้าวแล้วป้าป้าไปไหนวะเมื่อกี้อ้าว
เราก็ลองไปหา
ป้าป้าโดดขึ้นมาแล้วอยู่ตรงไหน
อืมไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อมีประตูสีฟ้าอยู่ตรงกรงแมว อ๋อ
เดี๋ยวอันต่อไปกัน อันนี้เราไปดูตรงนี้บ้าง
เจ็ดตัวเขาบอกเขามีแมวอยู่เจ็ดตัว ช่วยหน่อยเขาบอกช่วยหน่อย เดี๋ยวนี้ไปด่านไหนแล้วครับป๊าป๊าวิ่งตามมาแล้วเนี่ย ป๊าวิ่งตามตูดมาแล้ว อ๋อต้องไปหากุญแจกันแล้วอ๋อชิบะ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 หลบหลบจุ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 บหลบว้าวผมวิ่งมาดักปลาปลามันฉลาดมากค่ะ
มันฉลาดมันใช้
ลิลลี่ลี่ตรงไหนป๊าป๊าจะวิ่งตามไป
คอยคะ ไปก่อนได้
ไปก่อนแล้วล่ะค่ะได้ป๊าป๊าวิ่งตาม
หนูจำได้ว่ามันมีคนแมวอยู่กลางแมปอยู่นะ
กล้วย
คนแมวอยู่กลางแมป
กรงแมวอยู่กลางแมปด้วยเหรอคะ
นั่นอยู่ตรงกลางนะคะ
ปลาเจอใครเนี่ย ปลาเจอใครก็ไม่รู้นี่มีกรงแมวอยู่กลางแมวจริงด้วยค่ะ
นี่ค่ะเร็วๆหัวจะ
เฮ้ยช่วยออกมาว้ายชิบะมาชิบะมาชิบะมา
เร็ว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  ลิจิตอล
โดดไปพี่ต้นโดดไปพี่ต้น
เร็วเร็วเร็วไปแล้วก็จะเห็นเขียวไม่เป็นไรก็ไปไป
ว้าว no no no
ไม่เก้
no no no
ความแบบนี้หมู่บ้า
no no
น
โอ้โหป๊าป๊าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ป้าป้าแมวไปให้เขาก่อน แล้วแมวตายจะเป็นยังไงล่ะ
เอาอะไรคะ เอาแมวตายแล้วค่ะมันมีประตูหลอกค่ะ
เอาเหรอ เฮ้ยหมูบอลโอ้ my god หนูบอลกี่
ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ทำไรเอ้ามันเป็นประตูหลอกค่ะ
หนูบอลกี่ครั้ง
มันต้องทำยังไงอ่ะ
บอลแล้วค่ะ
อ๋อมันมีมันมีระยะเวลากำหนด
ฉันไปหาป้าป้าเขียว
เออมันขยับป๊าป๊าเลยค่ะ ลิลี่ลิลี่อยู่กับป๊าป๊าไหมเนี่ย
ไม่ได้อยู่ โอ้ยโซลาทำบัน
ฮ่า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  จบแล้วค่ะจบชีวิตเลยค่ะ
แล้วก็จบชีวิต ไม่
เอาแล้วทำไมถึงไปไม่ได้แล้วจะไปยังไงคะ
ใครจะไปรู้ยะ
เพื่อนก็ตัวแยกอ่ะ
ตัวเลขสี่ตัวเลขสี่สองสี่ เฮ้ยทำไมหนูตัวแยกได้
อืมทำไมถึงตัวแยกครับมันต้องทำยังไง
อันนี้อาจารย์หนูจะสอนค่ะ
เพื่อนตัวแยกเหมือนกันป๊าป๊าก็ตัวแยกค่ะ
ดังนั้นหนูค่อยหนูจะสอน
เออฮ่าฮ่าฮ่าด้วยมันมีหัวเราะด้วยค่ะ
แต่หนูเคยมาใส่แว่นด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยหมาใส่แว่น
ตัวแรก
โอเคงั้นเราสงสัยต้องพอด่านนี้ก่อนเพื่อนถอดใจวิ่งกลับไปแล้วค่ะ โอ้เจอหมาอีกแล้วค่ะเพื่อน bye bye ก่อนค่ะงั้นเกมนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ทักท่านหน่อยค่ะ
ก็แล้วก็แชร์ก็จะให้หนูอะไรให้หนูอะไรให้
บ๊ายบายค่ะ
นะคะ